Daniel นักเทรดวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แต่เขาสามารถสร้างรายได้ทำเงินจาก สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สู่ ห้าแสน ดอลลาร์ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ต้องบอกว่า Daniel เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับสำหรับ นักเทรดรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นะครับที่สามารถทำเงินและก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองโดยการเทรดนะครับ การเทรดในที่นี้เรากำลังพูดถึงการเทรดตัวค่าเงินหรือการเทรด Forex นั่นเองครับ วันนี้ Invest Tomorrow ครับจะนำแนวทางวิธีการของน้อง Daniel มาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่าน รวมถึงแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านในการที่จะเริ่มต้นเป็นมือใหม่ในการเทรดนะครับ ต้องบอกว่า Daniel เองเนี่ยเริ่มต้นจากครอบครัวที่ยากจนครับ เขาเกิดในประเทศยูกันดา ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนสุดๆเลยนะครับ โดย Daniel ครับเกิดในครอบครัวใหญ่นะที่ยากจนเช่นกันนะครับ และเขาเองก็มีความฝันนะที่อยากจะพลิกชีวิตให้ได้โดยเช่นกันนะครับ หนึ่งในในแนวคิดของเขาก็คือการตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อที่จะได้เข้าไปทำงานเป็นวิศวกร เพราะเป็นอาชีพที่มีค่าตอบแทนสูงเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้แล้วเขามีโอกาสมาพบกับช่องทางในการลงทุนช่องทางในการเทรดได้ยังไงนะฮะ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยน้อง Daniel นะครับก็เริ่มเรียนรู้ช่องทางการหาเงินออนไลน์นะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะฮะ โดยเฉพาะช่องเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยนะครับ แต่มีความสามารถในการที่จะ ทำเงินนะครับ ด้วยการที่อยากจะเรียนรู้การหาเงินออนไลน์บ้างนะครับ และในช่องทาง YouTube เองนี่เองนะครับทำให้เขาเจอกับช่องที่มีชื่อว่า บาซีซ่านะครับ ซึ่งเขาสอนวิธีการหาเงินหลากหลายวิธีครับ วิธีนะครับ ตั้งแต่การหาเงินจากตลาดหุ้นนะครับ การทำ dropship นะครับ การสร้างเพจ การสร้าง Instagram นะครับ และ Daniel เองครับ ก็เลือกอาชีพออนไลน์ อาชีพแรกด้วยการสร้าง Instagram นั่นเองนะครับ ด้วยแนวคิดการทำให้เกิดคนติดตามจำนวนมากนะครับ เพื่อที่จะขายบัญชีนะครับ ด้วยการขายบัญชีนั้นนะครับ จะมีอยู่นะ มีคนที่ติดตามอยู่สักประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ก็จะขายได้สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ แต่กระนั้นครับ การสร้างก็ไม่ได้มี ความง่ายนะครับ เพราะมันต้องใช้ความพยายามและใช้ความยุ่งยากนะครับ ไม่คุ้มค่ากับเขานะครับ เขาจึง เบนเข็มนะครับ ลองไปหาอาชีพอื่นแทนนะครับ เขาก็เริ่มกลับนะ กลับมาดูช่องทางสร้างรายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และทำให้เขาก็ได้พบกับอีกช่องหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าช่องแดนลุกนะฮะ ที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ ได้รู้จักวิธีการในการเสียงเขียนบทความนะครับ แล้วก็สร้างเพจเกี่ยวกับข่าวนะครับ โดยงานนี้ครับ เขาก็ทำหน้าที่นะครับในการที่จะ รับงานนะครับ โดยเขาได้รับเงินเนี่ยสิบห้า ดอลลาร์นะครับต่อการสร้างหนึ่งบทบทความนะครับ ซึ่งสิ่งที่งานนี้ต้องทำก็คือว่าการที่ต้องทำ organic content นะครับที่สามารถทำงานที่ใดก็ได้นะครับโดยไม่จำกัดครับแต่จากความผิดพลาดบางอย่างครับทำให้เพจที่เขาสร้างขึ้นมาถูกปิดนะแล้วก็ทำให้เขาจบเส้นทางการทำเงินในอาชีพนี้ไปนะครับคราวนี้ครับก็กลับมาดูวิดีโอนะครับใน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาดูการสร้างและก็การถ่ายภาพนะครับด้วยต้องการที่จะเป็นช่างภาพนะครับและก็อยากที่จะทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับโดยงานนี้ครับสร้างรายได้เพียงนะ สามถึงสี่ ดอลลาร์เท่านั้นเองครับเขาก็มองว่าช่องทางการถ่ายรูป กิจการ ต่างๆเนี่ยเพื่อนำไปโปรโมทเนี่ยลง Google Map ต่างๆแต่กลับไม่มีผู้ประกอบผู้ประกอบการใดๆครับสนใจแนวคิดของเขาเลยนะครับ คราวนี้นะครับวนอยู่ในช่องทางการหานะเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ ช่องทางการหารายได้นะครับแล้วเขาก็มาพบนะพบว่าช่องทางการเทรดเป็นยังไงนะครับดานิเอลเองครับก็กลับมาสู่เส้นทางการหาความรู้นะเพื่อการสร้างรายได้ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับในครั้งนี้ครับเขาได้รู้จักกับเทรดเดอร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็น day trade นะครับผ่าน day trade ชาวแอฟริกันคนหนึ่งครับโดยเฉพาะการเทรดตัว Forex นะครับเมื่อเขาได้รู้จักช่องทางสร้างรายได้เช่นนี้ครับเขาจึงเริ่มศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดนะโดย day trade ถึงหกเดือนเต็มๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับเขาก็เทรดมีทุนเพียง สิบถึงสิบห้า ดอลลาร์เท่านั้นเองนะโดยเป็นเงินทุนที่เขาได้รับจากแม่นะและเป็นช่วงแรกที่เขาก็ต้องโน้มน้าวให้แม่เนี่ยเห็น โอกาสและก็ช่องทางในการสร้างตัวแล้วก็ในเรื่องของการเดย์ทำ day trade นะครับโดยแม่ของเขามองว่าเขาเป็นเพียงคนหนึ่งที่สนับสนุนได้อย่างเต็มที่นะครับก็ช่วยลูกนะครับในช่วงเริ่มต้นครับของการเป็น day trade นี่เองครับเป็นช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยเปิดภาคเรียนการศึกษาทำให้เขาเนี่ยทั้งเรียนไปด้วยนะครับแล้วก็เป็น day trade ไปด้วยครับแต่ด้วยสถานการณ์ระบาดของโควิดครับทำให้ยูกันดาเองเนี่ยก็ต้องมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นทำให้มหาวิทยาลัยเองครับก็ต้องปิดการเรียนการสอนด้วยเหตุนี้เองนะทำให้เขามีโอกาสฝึกฝนฝึกปรือวิชาการเป็น day trade ในช่วงเวลาที่ ล็อกดาวน์จากโควิดนี่เองนะครับเมื่อเขาเข้าสู่โลกของการเป็น day trade เป็นเทรดเดอร์นะครับเขาจึงเริ่มมีแนวคิดที่ อยากจะเปลี่ยน จากที่เคยเป็นแค่วิศวกรครับตอนนี้เขา เห็นช่องทางที่จะสร้างรายได้สร้างเงินด้วยตัวเองนะสุดท้ายเขาตัดสินใจที่จะลาออกจากมหาวิทยาลัยครับเพื่อก้าวเข้าสู่การเป็น day trade เป็นเทรดเดอร์อย่างเต็มตัวนะครับ การเริ่มต้นเทรดนะเพียงเงิน สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับสู่การมีเงิน ห้าแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง เกิดขึ้นได้อย่างไรครับในช่วงที่เขาตัดสินใจเป็นเทรดเดอร์อย่างเต็มตัวนะเขาก็มีทุนจากการตัดสินใจนะจากการลาออกจากมหาวิทยาลัยครับเพียง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นนะการตัดสินใจลาออกในครั้งนี้ครับ เขาไม่ได้แจ้งให้ใครทราบนะไม่ได้บอกพ่อไม่ได้บอกแม่เลยนะครับจากความมุ่งมั่นและก็ทำงานอย่างหนักภายในเดือนแรกหลังจากที่เขาผันตัวเองนะครับมาเป็นเทรดเดอร์อย่างเต็มตัวครับเขาก็สามารถเปลี่ยนเงินนะสองร้อยห้าสิบดอลลาร์ครับให้กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับและจากความสำเร็จนี้เองครับทำให้เขาตัดสินใจอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการเทรดของเขานะในช่วงปี เดือนพฤศจิกายนนะในปี สองพันยี่สิบ นะครับการเทรดของเขาครับประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโดยก่อนที่จะหมดปี สองพันยี่สิบ ครับเขาก็สามารถทวีมูลค่าของพอร์ตของเขาเนี่ย จาก ห้าพัน ดอลลาร์ครับให้กลายเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับ โดยเขาเนี่ยก็มีการร่วมเทรดนะเทรดร่วมกับเพื่อนนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจเช่นเดียวกันนะครับและก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับและภายในกลางปี สองพันยี่สิบ นะครับเขาก็สามารถสร้างเงินได้ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์นะฮะจากการเทรดด้วยตัวเองคนเดียวนะครับและนี่เองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต ผลักดันให้ตนเองพ้นจากความยากจนได้สำเร็จครับและทำให้เขาพัฒนาพอร์ตการลงทุนของเขาสู่ระดับ ห้าแสน ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องราวนะเรื่องราวของคุณดานิเอลน้องดานิเอลเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในการหันมาสนใจลงทุนนะครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพิ่มนะครับแล้วก็มีการเปิดคอร์สสอนให้กับผู้ที่สนใจในเรื่องของการเทรดนะครับเป็นรายได้หลักของเขานะครับนอกเหนือจากการเป็น day trade แล้วนะครับต้องบอกว่าแดเนียลเนี่ยเขาสามารถบรรลุ วัตถุประสงค์เป้าหมายที่ต้องการได้สำเร็จครับและในปัจจุบันครับเขาก็สามารถซื้อรถในฝันของเขาได้อย่างที่ต้องการครับโดยเรื่องราวของเขาครับก็กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่อยากจะสร้างตัวตนสร้างตัวเองนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อเรื่องราวดีๆนะครับจาก Invest Tomorrow ไว้ด้วยนะครับเพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีกว่าอนาคตธุรกิจที่ดีกว่าอนาคตการลงทุนที่ดีกว่าครับและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จรวยรวยรวยครับ